ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูว่า ครูกับแฟนครูใครจะโหดกว่ากันนะครับ ตอนนี้ครูกำลังด่านักเรียนเลยนะครับ ภารกิจต่อไปเราก็คือต้องแกล้งครูนะครับ ตัวละครเรานะครับ ภารกิจเราจะดูว่าครูกับแฟน
<sighs>
ครู ใครจะโหดกว่ากันนะครับรอบนี้
Oh, what a pleasant day it is.
รอบแรกเราทำการแกล้งครูก่อนนะครับ เราก็จะเอากับดักหนูไปหนีบมือครูนะครับ
Today's the day I make the front cover of the paper. I mean, who else could it be? Ah! My hand! My hand! Oh, it hurts so bad! <laughs> Definitely the best chef in the world!
ต่อไปรอบสองนะครับ อาหารเช้าของครูเราต้องเติมอะไรลงไปนะครับ ในอาหารเช้าของครู ก่อนอื่นเราจะทำการกวนตีนครูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไง รอบแรกจะโดนจับไหม ไปเปิดประตูห้องที่ครูอยู่นะครับ ครูไม่เห็นเฉยเลยครับ สายเปิดประตูแล้วนะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว เตรียมวิ่งครับทีนี้ <laughs> วิ่งวิ่งวิ่ง จะรอดไหมจะรอดไหม เอ้ยชนประตู
I will punish you, you little rascal!
เอาโชว์หน่อยโชว์ หน่อย อ้าวเอาอะไรมาแล้วอะไรเอาถอยหลังผิดถอยหลังผิด
I will get you now, rats, and skin you alive!
โอ้โห ติดที่กอหญ้านะครับ ไม่ผ่านเลย มาเริ่มใหม่ครับทีนี้ ไล่มาอีกแล้ว ไล่มาอีกแล้ว วิ่งสิครับ รออะไร
Stay out of my house, you little brat!
อ้าว ไม่ยอมไล่เลย อ้าว กวนตีนกูหน่อย กวนตีนกูหน่อย ไม่ยอมวิ่งไล่ไกลๆเลย โอ้เก๊กค่าเก๊กค่า เดี๋ยวเราต้องล่อก่อนล่อก่อน
I will punish you, you little rascals!
โอเคครับ ยอมไล่แล้วครับ เราจะออกประตูนะครับ ทันเราไหมทันเราไหม
Stay out of my house, you little brat!
ไม่ทัน เราครับ มีปลาไข่ใส่หน้าด้วย ต่อไปเราจะทำภารกิจให้สำเร็จนะครับ เดี๋ยวรอครูเข้าในบ้านก่อน เอายังไล่เราอีก
I will punish you, you little rascals!
เดี๋ยวครูจะโดนนะครับ บังอาจมาแกล้งฉันได้
Stay out of my house, you little brat!
ต่อไปเราก็เข้าไปทำภารกิจให้สำเร็จนะครับ
Ah, I'm looking forward to having my favorite breakfast. Oh, yummy, yummy, yummy. Ugh.
ภารกิจสำเร็จนะ
It tastes so bad.
ครับ อ้วกแตกเลยนะครับครู ต่อไปเรามาแกล้งแฟนของครูบ้างนะครับ ทำเป็นยั่วคอริล่านะครับ
No one works harder than me.
เราจะเดินหาดูว่าจะไล่เก่งเท่าครูไหมนะครับ
I'm I'm warning you, don't ever come back to my house.
หยุดวิ่งแล้วนะครับ เราต้องไปกวน
Still as handsome as ever.
ชุดแดงเลย นะครับ จะไล่เราไหม จะไล่เราไหม
I'll show you who's boss.
วิ่งหนีสิครับตอนนี้
I'll give you the count of still as handsome as ever.
เกือบโดนจับได้นะครับ วิ่งแทบตาย
I'll make you pay for the misery you put me through. You think you can mess with me, boy? Huh? Ah, no, stop. Ah!